รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
เดินด้วยท้องครับ
ค่ะ
และของอร่อยที่ว่าไม่ควรจะแพงฮะ
เออ
จานละ 20 บาทชามละ 20 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือจ้างขายทุกอย่างทุกเมนู 20 บาทเท่านั้นครับ ไปดูกันแม้วิวดีจังเลยนะก๋วยเตี๋ยวเรือจ้างครับขายอยู่ริมน้ำทุกเมนู 20 บาทอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับร้านเอาจริงเพิ่งเปิดได้แค่ 4 เดือนเองนะแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นร้านประจำของใครหลายคนไปแล้วเพราะว่าทั้งถูกทั้งอร่อย ใส่ได้ 2 อย่างนะก๋วยเตี๋ยว 20 บาทเองพิเศษก็ 40 นะฮะเจ้าของร้านคุณทิติพัฒน์โตเอี่ยมครับเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนแกไม่ได้ขายในร้านแบบนี้นะแกขายเป็นก๋วยเตี๋ยวรถพ่วงอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ขี่ตะเวนไปตามวัดแถวแถววัดธรรมจักรเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าประจำเอาจริงๆก็เยอะแต่ปรากฏตอนนี้เกิดอะไรขึ้นราคาน้ำมันโอ้โหขึ้นเอาขึ้นเอา
ไม่ไหวเนาะ
ต้นทุนมันก็สูงขึ้นไง
ค่ะ
ไม่เอาแล้วไม่ขี่แล้วรถพ่วงฮะตะเวนขายไกลๆโอ้โหตาย
อ่า
กำไรหดหายหมดก็เลยปรับปรุงหน้าบ้านให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลวกเส้นกันตรงหน้าบ้านแบบนี้เลยจุดเด่นคือเส้นก๋วยเตี๋ยวครับเส้นที่นี่เหนียวนุ่ม ลวกเนี่ยก็ต้องลวกให้สุกพอดีพอดีลวกนานไปมันก็เละนะวัตถุดิบที่นำมาใช้ทำเครื่องก๋วยเตี๋ยวก็คัดเลือกมาอย่างดีทั้งหมูทั้งไก่ทั้งเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเมนูต้มยำเด็ดยังไงร้านนี้ใช้พริกกับถั่วที่คั่วใหม่ครับ
อ๋อ
ทำเองฮะ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเขามีข้าวด้วยนะเผื่อใครไปถึงแบบไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าโอ้ยก๋วยเตี๋ยวหน้าตาน่ากินเนาะ
ดูดิ จริง20 บาทเองเหรอ
ใช่ใส่น่องไก่ทั้งน่องนั้นเลยอ่ะ
ดูดิดูดิน้องอุ้ยอวบอูมาก
โอ้ยทั้งอัน
ค่ะ
ข้าวก็มีครับนี่ข้าวกะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราไก่ผัดแบบแห้งๆอ่ะลักษณะคล้ายๆกะเพราครัว
ค่ะ
หอมพริกแล้วก็หอมใบกะเพรานะครับทีนี้คนงงเอ้าชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจ้างไม่มีเรือสักลำ
อืม
ไม่ได้ลอยลำขายด้วย
หรอแล้วทำไงอ่ะ
ที่มาที่ไปมันคืออะไรใช่ไหมหลายคนสงสัยฟังเสียงเจ้าของร้านเลยครับ
ค่ะ
เปิดร้านมาได้4 เดือนกว่าแล้วค่ะ
ทำไมถึงใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าง
เพราะว่าพ่อเป็นคนขับเรือรับจ้างส่งโรงเรียนชายมาตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะให้ชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือจ้างให้เป็นคนที่เรียนโรงเรียนชายทุกรุ่นรู้จักหมดค่ะ อาหารในร้านของเรามีเป็นบะหมี่แห้งรวมหมู แล้วก็เป็นต้มยำค่ะ แล้วมีน้ำตก แล้วก็มีข้าวเป็นพวกผัดกะเพราจำพวกกะเพราทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งหมูทั้งเนื้อค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 20 บาทค่ะ พิเศษ 30
นี่เห็นไหมอาหารมีหลากหลายชื่อร้านเขาก็มีที่มาที่ไป
อืม ค่ะ
แล้วอย่างที่บอกครับเพิ่งเปิดร้านได้แค่4 เดือนลูกค้าแน่นขนาดนี้
โอ้นั่นสิ
ชื่นใจแทนนะ
เนาะ
ใครอยากไปชิมไปอุดหนุนนะครับไปได้เลยเพราะตอนนี้ลูกค้าบอกกันปากต่อปากตอนเที่ยงๆดูสิโต๊ะเต็มเกือบทุกโต๊ะเลยลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจ้างครับอยู่หน้าวังปลาวัดน้อยฝั่งตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกคนแถวนั้นเรียกโรงเรียนชายโรงเรียนชายเนี่ยนะ
อืม
นี่ไปอุดหนุนกันได้ครับ
ที่ต่างจังหวัดก็จะมีโรงเรียนประจำหญิงโรงเรียนประจำชายแบบนี้นะคะอ่ะก็ว่ากันไป
ใช่
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม